ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโรงงาน แปด ของเดลต้าและศูนย์วิจัยและพัฒนาแห่งใหม่รวมถึงได้มาร่วมแบ่งปันวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการเร่งพัฒนาในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะซึ่งจะช่วยสนับสนุนความสามารถในการแข่งขันระดับโลกของประเทศและการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมคาร์บอนต่ำโรงงาน แปด ของโมเดลซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูเหนือ
บริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ได้จัดตั้ง อาร์ แอนด์ ดี การขยายฐานการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทย ลงทุนในไทยเพิ่มประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่สร้างมูลค่าอีกหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ภาคธุรกิจอย่างต่อเนื่องในอีก สี่ ปีข้างหน้า นอกจากนี้เดลต้าจะทำงานร่วมกับรัฐบาลไทย ด้านการพัฒนา Human Capital ทั้งในรูปแบบของการให้ทุนการศึกษา การพัฒนาหลักสูตรกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ตลอดจนการสนับสนุนสตาร์ทอัพในประเทศไทย จุดมุ่งหมายครับเพื่อปูทางไปสู่การยกระดับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของไทย ให้กลายเป็นศูนย์กลางทางด้านอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคต